คนในเรื่องเล่าเขานิสัยดีไหมคะ สำหรับทนนะครับคนในเรื่องเล่าคนนี้ก็น่าจะนิสัยดีครับเพราะว่าส่วนตัวถ้าสเปคทนเลยนะครับทนชอบผู้หญิงตัวเล็กอันนี้ไม่ต้องน่ารักก็ได้แต่ชอบผู้หญิงตัวเล็ก ไม่เป็นไรอ่ะเพราะว่า ผู้หญิงเล็กเขาจะมีเสน่ห์มากเวลาเขาอยู่กับแฟนอ่ะมีเสน่ห์มากนะครับ พี่ลิลลี่ค่ะ ก็บอกแล้วผมกับลิลลี่นะครับเป็นเพื่อนร่วมงานกันเพื่อนร่วมงานที่หมายความว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นโมอ่ะเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานกันเฉยๆนะครับเราไม่ได้ชอบกันนะครับ ไม่ได้ชอบกัน โน่ต่อขึ้นนะจ๊ะขอบคุณมากๆด้วยนะครับ พี่ซีน พี่ซีนนี่มันแค่ตำนานครับผม ตำนานก็ไม่ได้กิน อืม จริงบอจริงทนกับลิลลี่เป็นแค่ เพื่อนร่วมงานกัน แล้วเมื่อกี้บอกว่าตัวเล็กก็ใช่ก็ส่วนตัวนะผมชอบคนตัวเล็กๆเข้าใจไหมตัวเล็กๆเนี่ย ชอบคนตัวเล็กแต่ไม่ได้หมายความว่าชอบลิลลี่ ลิลลี่ ชอบไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมงานกันเฉยๆชอบไม่ได้เพราะว่าถ้าชอบนี่ โดนแน่นอนครับไหลออกจากค่าย พี่เจนห่วงน้องสาวมากแค่ผมจะวันนั้นคือ ด้วยความที่แบบว่าอืมมันมีฝุ่นเกาะเสื้อลิลลี่ผมเป็นห่วงผมไปจับแล้วไปจับพี่ไปจับโดนหลังเขาพี่เจนมาเอาค้อนตีหัวผมทีหนึ่งอ้าว อะไรอ่ะก็เป็นห่วงก็เลยไปจับไอ้ อะไรวะไปจับ ฝุ่นออกให้เออแล้วก็มาตีหัวเราเดี๋ยวว่างๆจะกระโดดเตะให้ทีหนึ่งเตะฟุตบอล วันนั้นก็มีโอกาสนะครับไปทักแม่เกดครับแม่เกดคือแม่พี่เจนแม่ลี่แม่เกดครับหน้าตาอย่างผมพอจะเป็นลูกเขยให้แม่แม่บอกว่าได้เลยลูกคือก็ผมก็หล่อแหละเอาจริงๆผมก็เป็นคนที่หล่ออยู่แล้วแต่ก็ไม่ค่อยชมตัวเองเท่าไหร่แต่ตัวเองเป็นคนหล่อนะไม่ค่อยชมเท่าไหร่แม่บอกว่าได้หน้าตาดีมากก็แต่ว่าไม่เอาหรอกครับผมไม่อยาก ทำให้ลิลลี่เสียใจอะไรเงี้ย เพราะว่า หล่อเลือกได้อะไรเงี้ยทุกคน <laughs> กลัวลิลลี่เสียใจอะไรมากกว่าเพราะว่า ผมก็ขาดเยอะแหละเออ จริงต้องเราอะ สำหรับเขาคุณมากเลยนะครับ ไอ้แบงค์อย่ากวนตีน ก็สิวขึ้นหน้านะฮะ ระหว่างพี่ทนกับลิลลี่ใครโตกันทนกับลิลลี่นะครับเกิดพศเดียวกันนะครับอายุสิบเจ็ดปีเท่ากันแต่ทนเกิดก่อนทนเกิดกุมภาพันธ์ลิลลี่เกิดเดือนนี้เดือนอะไรวะ พฤศจิกายน อืม ง่วงนอน